สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาท่องพยัญชนะไทยกันเถอะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน
เพื่อนๆอ่านตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเก่งภาษาไทย มาเรียนกับพวกเราได้ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ